สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำถ่ายโฟโต้บูธกันนะคะ ไปกันเลย อย่างแรกก็กดไปที่ เห็นไหมทุกคนกดไปที่ตัวเลยนะ ตัวเราเลยนะเมื่อกี้ นี่กดผิดกดไปที่ตัวเลยนะ แล้วก็กดคำว่าโฟโต้บูธตรงนี้เลย โอเคเรากดเข้าไปแล้วใช่ไหมแป๊บนึงนะรอแป๊บ โอเค นี่นะคะกดเข้าไปแล้วก็จะมีหลายแบบมากเลย เราเลือกแบบไหนดี จริงๆ น่ารักทุกอันเลยนะ แต่ว่าสุ่มๆไปแล้วกัน อันแรกๆดีอะแต่ว่าเราไม่ชอบแบบว่า จริงๆก็ชอบหมดแหละ <laughs> ไม่มีไม่ชอบเลย สุ่มๆสุ่มๆสุ่มเอาไหนดีทุกคน ขอโทษนะที่เลือกนานนะคะ โอเค เอานี้แล้วกันอะ อันนี้แล้วกันนะ เมื่อกี้สุ่มได้นะ เมื่อกี้ปิดตาสุ่มเลยนะ <laughs> ทุกคนรอแป๊บนั้น เน็ตเราก็อาจจะไม่ดีนะจ๊ะ โอเค นี่ก็เป็นตัวเราแล้วนะคะ นี่ ก็จะเปลี่ยน background ได้ อันนี้มันเหมือนจะเปลี่ยนไม่ได้ปะ แบบว่ามันมีมาให้อยู่แล้วอะอันนี้เนี่ย สมมุติเรากดเห็นไหมทุกคนมันไม่ขึ้นอะนี่ เห็นไหมเนี่ย กดแค่ไหนก็ไม่ขึ้น <laughs> จริงๆ ไม่ต้องกดหลายรอบก็ได้นะ อันนี้ อันนี้จะเป็นที่ เป็นที่โฟโต้บูธมัน ก็คือ บูธนี้ไม่มี background ทุกคน อันนี้ อันนี้มันจะไม่มีเสียงเพลงนะ เพราะว่าเรามาไอ้นั่นทีหลัง อันนี้มันจะมีเพลงให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนลองไปหาดูได้ อันนี้ลบใช่ไหม แล้วก็เราก็กดเพิ่ม ถ้าอยากเลือกเพลงใหม่ ไม่ใช่เพลงที่มันให้มาตั้งแต่แรกเนาะ อันนั้นก็น่าจะสุ่มมาเปล่าที่มันให้มาตั้งแต่แรกหรือว่าเป็นเพลงที่เขาเลือกไว้ มันจะเป็น โอเค เราลองเพลงนี้ จริงๆทุกคนก็คือ ก็คืออะไรรู้เปล่า ก็คือทุกคนไม่ได้ยินไง ตอนแรกกะว่าจะไอ้นั่นแหละก็ ก็ตามนั้นทุกคน ลองไปหาฟังเอาเอง เราจะเพิ่มเสียงลดเสียงทำไม ในเมื่อทุกคนไม่ได้ยิน เพราะว่ามาพากย์ทีหลังจ้า ตอนแรกพากย์รอบแรกไปแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ดีอ่ะ <laughs> โอเค Active เนี่ยทุกคนก็เลือกไปได้เลยนะ ทั้งหมด My Active Cheerful สบายสบาย อารมณ์ โอเค อันนี้ทุกคนก็ไปหาฟังได้ในในเกมนะทุกคน เพราะว่าอันนี้เราก็มันก็ไม่ได้ยินอยู่แล้วปะเนาะ โอเค ต่อเลยค่ะ ก็ อันนี้ทุกคนที่เราบอกไปเนาะ ก็ เห็นไหมก็คือมันคืออันนี้อยู่แล้วเนาะ โอเค กดเลย เราจะกดไปไหนก่อน โอเค เห็นไหมทุกคนมันจะแบบ อันนี้ก็จะเปลี่ยนคนได้ด้วยนะ เอาทำไมกดไม่ติด ทำไมกดไม่ติด ทุกคนแป๊บนะ รอแป๊บ ทำไมกดไม่ติด อ๋อ อ๋อ ต้องลบเราก่อนนี่ เห็นไหม เราไม่ไม่มีหนึ่ง แล้วก็เอาเป็นน้องดี น้องดีใส่เข้ามาเลย น้องวินดี้เพื่อนเราเอง อ๋อ ตอนนี้ โห เท่อยู่นะ ตอนนี้ไม่มีผม เปลี่ยนเป็นใครดี อลิสละกัน ไหนไหนดูซิ อลิสแต่งตัวอะไรอยู่ตอนนี้ เฮ้ย เท่อยู่ เหมาะกับลุคนี้เลย แต่ว่านี่ก็คือการที่ อุ้ยแป๊บนึงนะคะทุกคน ขอโทษค่ะ ประสิทธิภาพข้อมูลเต็ม อลิสก็สวยอยู่นะ มีหมากฝรั่งด้วย โอเค อันนี้ให้ดูเฉยๆว่าเปลี่ยนตัวละครได้นะ แต่ว่าเราจะเอาตัวเอง เพราะจะโพสต์ค่ะทุกคน จริงๆอยากใช้เพื่อนนะ แต่ว่า ก็ อยากเอาตัวเองไม่เคยแบบว่า ไม่เคยทำลุคนี้เลย โอเค แล้วก็ถ้าเราให้ไปอยู่ในแบบ ไฟล์ของเราแล้วก็กดบันทึกนะคะ อันนี้กดอยู่รอแป๊บ รอแป๊บนะจ๊ะ อันนี้ก็คือบันทึกเสร็จแล้วนี่ บันทึกเสร็จแล้ว อันนี้ อันนี้ อันนี้จริงๆทุกคนไม่ต้องเลือกก็ได้นะ กดยกเลิกไปเลย โอเค ทุกคนอาจจะเห็นไหมมันเขียนว่าบันทึกสำเร็จนะคะ นี่ อันนี้ก็คือปุ่มสีม่วงๆฟ้าๆก็คือการแชร์นะ โอเค ตอนนี้ นี่เห็นไหมโพสต์ ไม่ใช่แชร์ พูดผิด พูดผิดผิดถูกถูกอย่างนั้นนะ โพสต์นะ แล้วก็เขียนเรื่องราวไปเลย คนเราพิมพ์อะไรดีอะ ไม่รู้จะพิมพ์อะไรดีอะทุกคน <laughs> พิมพ์อะไรดีอะทุกคน เอ่อ ส่งจุ๊บไปแล้วกัน อันนี้เป็นอันที่ถ่ายเมื่อวานนะ แต่มาพากย์เสียงวันนี้ โอเค แท็กสมาชิก จะแท็กใครอะ ไม่ต้องแท็กละ โอเค สำเร็จจบสิ้น เย้ เสร็จแล้ว กดสำเร็จก็โพสแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อน รอแป๊บ นี่ไง โพสแล้วก็จะมาขึ้นตรงนี้แล้ว ก็ นี่นะคะ ช่วย ไม่ต้องช่วยอะไรหรอก โอเค <laughs> จะพูดว่าช่วยอะไรก็ไม่รู้อะเรา โอเค คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะจ๊ะ เฮ้ย นี่นี่นี่ นี่ ทุกคนลืมลืม ก็คืออันเนี้ยสมมุติว่าถ้าเรา เออ สมมุติเราไปเห็น โฟโต้บูธ คนนี้ถ่าย โฟโต้บูธ แล้วก็กดเลย โอเค ค่ะ ก็จบแล้วนะคะคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ